สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Laksamon ก็มานั่งอยู่หน้ารีสอร์ทนะคะ หมายถึงว่าหน้าห้องนะคะ หน้าห้องที่ Laksamon พักเองนะคะ ตอนนี้ Laksamon พักอยู่ที่ห้อง 14 เนาะ อยู่ที่รีสอร์ทร่มเย็นนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้า รอบๆของ บรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกเขาร้องเลย บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีมาก ตอนนี้ Laksamon ก็อยู่ที่หนองเรือนะคะ อยู่ที่หนองเรือก็ เราก็ มาหาลูกค้าที่หนองเรือเนาะ พอหาลูกค้าเสร็จตอนเย็นแล้วก็มาหาที่พัก ก็พอดีได้ที่พักที่ รีสอร์ทร่มเย็นนะคะ ใครที่มาหนองเรือนะคะ ก็ มาพักได้นะคะ มาพักได้ที่รีสอร์ทร่มเย็น บรรยากาศดีค่ะ ตอนเช้าอากาศเย็นๆค่ะ ได้ยินเสียงนกเขาร้องตอนเช้า นี่ค่ะชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทร่มเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น รถจอดที่นี่ค่ะ นี่ อยู่ห้องเบอร์ 14 ค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศตอนเช้าด้วยกันค่ะ